ดีดี้พาคุณผู้ชมไปดูการซื้อแหวนทองอย่างไรให้โลกจำนะคะของหนุ่มชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะด้วยการหอบหิ้วถุงข้างในถุงเนี่ยบรรจุเหรียญไปหนัก 40 กิโลกรัมนะคะเพื่อไปซื้อแหวนทองคำคุณผู้ชมตอนนี้ฮือฮาอย่างมากในโลกโซเชียลไปดูกันสักหน่อยค่ะ
พี่โทรมาหาหนูใช่ไหม
ใช่
มาจากไหนนะคะพี่
มาจากร้อยเอ็ด
โอ้ย <laughs> มาค่ะรับค่ะ ยกมาได้เลยค่ะ โอ้
เอาอีหลีดิ
ค่ะ เอาอีหลีเลยค่ะ
ถือว่าเรียนเอาไปขึ้นทั้งแต่แตก
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นคลิปที่โด่งดังอย่างมากเลยในโลกโซเชียลนะคะจากคลิปเนี่ยเราจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะสวมเสื้อสีม่วงกำลังยกตะกร้าสีฟ้าๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่นะที่ใส่อะไรบางอย่างอยู่ด้านในก่อนค่อยๆหยิบถุงที่ใส่เหรียญออกมาวางบนโต๊ะของร้านทองจนหมดตะกร้าเลยโอ้โห
อ๋อได้ค่ะ
เยอะแยะจังเลยทีนี้พนักงานค่ะคุณผู้ชมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะนับเหรียญกันยกใหญ่เลยในที่สุดนะคะได้ยอดทั้งหมด 29,300 บาทนะคะโอ้ต้องใช้เวลานับนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยก่อนรับแหวนทองกลับไป 7 วง
7 วงนะคะลดให้อีก
วงละ
ทั้งราคา
4,200 บาทนะคะก็คือเอาเงินเหรียญมาซื้อแหวนทองคำนั่นเอง
มาไก่มาจาก ร้อยเอ็ดนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านพุทธศิลป์ช่างทองจังหวัดมหาสารคามนะคะเพื่อไปพูดคุยกับพนักงานของร้านคุณณัฐิกาโมคทิพย์นะคะก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
จะถ่ายค่ะเดี๋ยวน้องแพ็คของให้นะคะ ค่ะพี่
ผู้ชายเสื้อม่วงในคลิปที่หิ้วเงินเหรียญมาซื้อแหวนทองพี่เขาเนี่ยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก่อนมาเนี่ยเขาโทรมาถามว่ารับเหรียญไหมเห็นมาจากในคลิปกลัวโดนหลอกเพราะถ้าไม่รับต้องยกเหรียญทั้งหมดกลับบ้าน
ใช่ค่ะมาเยอะมาจากต่างจังหวัด
ซึ่งเหรียญทั้งหมดมีน้ำหนักรวม 40 กิโลกรัมหลายๆคนนะอยากรู้ว่าขนเหรียญมาเยอะขนาดนี้นะคะพี่พนักงานเขาจะรู้สึกอย่างไรเราไปฟังเรื่องนี้จากพี่พนักงานเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
เริ่มแรกเลยหนูทำช่อง TikTok ขึ้นมา หนูจะชอบถ่ายลูกค้าถ่ายแบบ moment น่ารักน่ารักเขาก็มา แล้วทีนี้จะมีเหตุการณ์ที่ว่ามีน้องลูกค้ามาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาเอาเหรียญมาซื้อเขาถามก่อนว่ารับเหรียญไหมเพราะว่าเขาไปที่ธนาคาร ตัวเนี้ยอยู่ใกล้ธนาคารแล้วเขาบอกว่ามันจะมีค่านับร้อยละ3ร้อยละ2อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าอ๋อได้ได้เอามาซื้อกับพี่ได้ เดี๋ยวพี่เอาไปให้แม่ค้าแลกต่อก็ได้ค่ะ ก็มีคนสนใจเยอะค่ะ มาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็มี
นี่แหละค่ะพี่พนักงานเขาก็เล่าให้ฟังนะเหตุการณ์ในวันนั้นนะทีนี้ก็มีคำถามคุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมพี่เขาถึงมีเหรียญเยอะขนาดนี้เนี่ยรวมๆยอดตั้ง 29,000 เกือบ 30,000 นี่นะคะพี่เขาเอาเหรียญมาจากไหนคำตอบก็คืออ๋อ พี่เขาเนี่ยเปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญนั่นเองค่ะแถมก่อนกลับนะคะพี่เขายังบอกกับทางร้านด้วยนะคะว่าเดือนหน้ามาเจอกันอีกนะ โอ้ทีนี้คุณณัฐิกานะคะพนักงานของร้านเนี่ยก็เล่าปิดท้ายด้วยเหตุผลนะคะถึงสาเหตุที่ทางร้านทำไมถึงรับเหรียญเยอะขนาดนี้เพราะว่าอยากให้คนที่ออมเงินเป็นเหรียญต่างๆไม่มีที่แลกสามารถมาหาซื้อทองไปเก็บโดยไม่เสียค่าแลกหรือว่าค่านับเหรียญทางร้านเนี่ยบริการให้หมดทุกอย่างนะและบริการแบบทุกระดับประทับใจจริงๆค่ะ ส่วนเงินเหรียญนะคะทางร้านก็เก็บไว้ให้พ่อค้าแม่ค้าในห้างสรรพสินค้ามาแลกเหรียญไปไว้ใช้ทอนลูกค้าต่อนะคะโดยไม่คิดค่าแลกเหรียญใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะซื้อแหวนทองคำอย่างไรให้โลกจำนะถ้าเกิดว่าใคร มีเหรียญเยอะๆนะคะคุณผู้ชมลองออมเงินดูนะคะหรืออยากจะซื้อทองนะคะก็ทำแบบคุณพี่คนนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ